โอมาร์ มาร์มูช กองหน้าแมนซิตี้ฟอร์มโหดจัดกดแฮตทริกพาทีมเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิล 4-0 ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ เจ้าตัวออกอาการปลื้มสุดๆ หลังโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรง แมนซิตี้ลบความผิดหวังจากนัดก่อนที่พลาดท่าพ่ายเรอัล มาดริด 3-2 ในเกมเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกนัดแรกด้วยการระเบิดฟอร์มโหดไล่อัดสาลิกาดงขาดลอย โดยมาร์มูชอดีตหัวหอกแฟรงก์เฟิร์ตเปิดซิงประตูแรกกับทีมได้สำเร็จแถมจัดให้ทีเดียว 3 ลูก หลังจบเกมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับ BBC ว่า มันเป็นวันที่สุดยอดและเป็นความรู้สึกที่บ้ามาก ที่สำคัญคือเราได้ 3 แต้ม เราเดินหน้าบุกตั้งแต่นาทีแรกและจบงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราเล่นกันด้วยความเร็วและผมดีใจที่ช่วยทีมได้ มาร์มูชยังไม่ลืมขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง ผมต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีม โค้ช สตาฟรวมถึงทุกคนที่ช่วยผมตั้งแต่วันแรก ทำให้ผมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ปิดท้ายด้วยการส่งใจถึงแฟนบอล บรรยากาศมันน่าทึ่งมาก ผมอยากขอบคุณทุกเสียงปรบมือที่กึกก้องมันมีความหมายกับผมสุดๆ ฟอร์มแจ่มขนาดนี้บอกเลยว่าแฟนเรือใบสีฟ้ามีลุ้นเห็นมาร์มูชยิงระเบิดอีกแน่นอน แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ